ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่สิบสี่นะฮะ อีกวันหนึ่งที่ ผู้คนที่ลงรถจากบขสนะครับ ได้เดินเดินทางมาขึ้น รถขสมกรถเมล์ ที่จะเดินทางไปเขตต่างๆในกทมนะครับ วันนี้ก็ยัง ยังเป็นปกติเนื่องจากว่า ถึงบขสจะปิดทางเดิน นะฮะแต่ ด้วยความยากลำบากประการใดก็ตามนะผู้โดยสารก็จะเดิน อ้อมมาเข้าประตู ด้านหน้าด้านหน้าเสาธงแล้วอ้อมมา อ้อมมาทางทางรถเมล์เข้านะครับ มันก็ทำให้ พี่น้องประชาชนลำบาก นะครับ ที่หมอชิตสองนะครับนี่สถานการณ์ที่หมอชิตสองนะครับณปัจจุบันนะฮะ พี่น้องประชาชนจะลำบากขนาดไหน ในการปิดทางเดินของบขสนะฮะ เนี่ยพี่น้องที่มาขึ้นรอรถเมล์ก็ยังวันที่สิบสี่นะฮะสิบสี่กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็ยังมีการเดินทาง มาขึ้นรถเมล์เหมือนเดิมนะฮะถึงจะปิดยังไงเขาก็เดินอ้อมได้นะ คุณให้ปิดหมดเขาก็เดินอ้อมผู้โดยสารก็จะเดินอ้อมมาได้นะ ถึงคุณจะสร้างความยากลำบากให้กับพี่น้องประชาชนก็ตาม นะครับ ก็จึงเรียนมาเพื่อทราบครับสวัสดีครับ